ต่อยวืด วืดยังไงโดนลงโทษสิครับแล้วก็แถมปักอีกดอกหนึ่งย่ามใจ
สนับสนุนโดย รักน้ำ เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีวันนี้ไปดูมวยปูนเสือครับตัวที่สิบแปดในรอบแปดคนสุดท้ายสายเอนัดแรกครับ กางเกงสีแดงนี่ฉลามขาวนายกเอท่าศาลาเป็นมวยซ้ายครับจากนครศรีธรรมราชขวามือเนี่ยนะครับพบกับคูโบต้าลูกมะขามหวานอายุสิบเจ็ดปีอายุน้อยกว่าปีครับจากบุรีรัมย์ใต้เจออีสานเคยเจอกันไปแล้วครั้งหนึ่งด้วยครับในรอบแรกปรากฏว่าฉลามขาวเป็นฝ่ายชนะน็อกยกที่สี่มานี่เมื่อเจ็ดปีที่แล้วครับเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองซ้ายเจอขวาจังหวะฝีมือเป็นมวยซ้ายดีครับก็ต้องฉลามขาวขณะที่แม่เป็นมวยวงในโอ้ยจับลูกนี้ครับลงทุนเตะขวาโดนรวบเลยครับมาถึงยกที่สองแล้วจบยกนี้ครับไม่มียกสามยกสี่ยกห้ายกหก ขยับเดินใครพลาดใครพลั้งนี่ไม่ได้เด็ดขาดครับขวากับซ้ายชิงกันออกก่อนเลยครับฉลามขาวขยับเดินขณะที่คูโบต้าคูโบต้าคุมครับคุมลูกนี้อ้าวดูดิครับใครจะล่วงใครจะหล่นครับจบยกที่สองยกนี้ครับหมัดขวาโอ้ยขวากระแทกเข้าไปที่ขมับครับแล้วก็จับล็อกตีผลัดกันตีอ้าวสับศอกใส่โอ้ยอาจารย์ชเวงสับมือนะครับขณะที่ฉลามขาวมีมึนมีงงครับอืมฉลามขาวมีออกอาการเหมือนกันคูโบต้าก็เลยต้องเดินใส่ครับเตะขวาเบิ้ลขวาไปสองทีแม่กะที่ขมับครับกะที่ก็หน้าโอ้ยสับศอกใส่โอ้ยเอาล่วงเอาหล่นหรือเปล่าเคยแพ้มาแพ้น็อกยกสี่แต่ว่านั้นอ้าวโดนสวนเหมือนกันนี่แหละครับการตกมือโลนพลาดก็ไม่ได้เด็ดขาดมีศอกคนละเล่มอือหือคนมาศอกมาผมก็สอบสักสับศอกใส่กลับคืนอ้าวมีถีบอ้าวหมัดโอ้ยลูกนี้จบเลยครับ แม่ ซ้ายตรงแน่นๆเนื้อเนื้อโอ้โหนี่ครับฉลามขาวเคยชนะน็อกยกสี่นี่ล่นมาสองยกครับน็อกยกสองมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีกันจับลูกนี้ครับแม่จับได้เปรียบแล้วครับแล้วก็เตะพับในเข้าไปสับศอกสวนคืนแม่ได้ใจเขาเรียกว่าย่ามใจย่ามใจเกินไปแล้วก็โดนลูกนี้นะครับ ซ้ายตรงครับเต็มๆเลยครับหงายท้องไม่ต้องพูดถึงเลยครับหลับหามลงเลยครับโอ้ไปฟื้นที่ห้องพยาบาลครับลูกนี้ดูอีกทีครับจังหวะที่วืดโดนลงโทษและสุดท้ายแล้วครับฟาดเข้าไปเรียบร้อยจบเลยครับ อือหือดูอีกทีครับมุมนี้ซ้ายเข้าไปเต็มเต็มซ้ายเต็มอย่างนี้เรียกว่าซ้ายย่ามใจครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ